อืม มันต้องมี
คนมองอยู่แล้ว
มันจะมีคำถามนี้อยู่แล้วแหละ
ถ้ามีเหรอพี่ผมถ้าเป็นผมผมก็ไม่ตอบอะพี่ก็ผมมาด้วยใจอะผมไม่ได้มาด้วยตังค์สักหน่อย
เอ
เออ
เออ
อตอบดีตอบดี
อ่ะแต่มันปฏิเสธไม่ได้ว่าเราคบกันมาแล้วอ่ะใช่ไหมมันปฏิเสธไม่ได้เลยว่า เราจะไม่ได้ผลประโยชน์ในทางอ้อม
อืมยากนะ น้องเคย
อืมแบบเข้าใจป่ะว่าโอเคเราขอตรงๆเนี้ยเราไม่ขออยู่แล้วแต่แบบมันปฏิเสธไม่ได้เลยว่าคุณแพรรี่เขาจะให้ของเราก็ยินดีรับของอันนั้นด้วยอ่ะ แล้วแบบคนก็มองอยู่ดีว่าคุณอ่ะคบเขาเพราะของหรือเปล่า
อืม
โอ้โหพี่พูดมาซะยาวเลยแล้วผมจะตอบยังไง
ไม่ไม่ถามว่าจะทนแรงกดดันแบบนี้ได้
พี่แบบเอา
เออทนได้
ไหม
สั้นๆได้ไหมพี่
ไหม
จะทนแรงกดดัน
หมายถึงว่าถ้า
พี่อย่าถามยาก
เดี๋ยวย่อยให้เดี๋ยวย่อยให้
โอ
อ่ะย่อยค่ะ
อ่ะย่อยย่อย
ก็คือต่อให้ลีโอไม่ได้คิดใช่ไหมอ่ะลีโออ่ะอาจจะไม่ได้คิดถึงตรงนั้นแต่มันก็หนีไม่ได้ที่จะมีคนมอง
ย่อยย่อย อ่า
อืม
และลีโอจะรู้ลีโอจะรับมือยังไงถ้ามันมีคนต้องมองแน่นอนอยู่แล้วว่าลีโอเข้ามาหาพี่เพราะ ข้าวของเพราะสิ่งของเงินทอง
อืมอืม
เออ
ใช่ อืม
อืม
เออ แป๊บนึงพี่
คิดว่าจะรับมือได้ไหม
อ่า
ก็ได้พี่ผมก็ไม่ได้คิดอยู่แล้วถ้ามีคนมาพูดอะไรแบบนั้นอ่ะ
อืม
เนี่ยอันนี้มีคนข้อมีเขามีคนบอกว่าไม่เห็นจำเป็นต้องสิ่งของเลยแค่ชื่อเสียงก็คุ้มแล้ว
คนก็ได้พี่
นะมันบางทีมันจะมีอะไรแบบเนี้ยเข้ามาลีโอคิดว่าลีโอทนแบบ
อืม อืม
ทน
ทนกระแสสังคมได้ไหม
ใช่หรือบางทีอาจจะมีทัวร์ลงอะไรอย่างเงี้ย
ได้พี่ได้ได้
อืม
บางที บางที
หรือแม้แต่การใช้ชีวิตของลีโออะในแบบที่ลีโอเป็นปกติที่ผ่านมาแหละบางคนเขาก็มองว่าลีโออะไม่คู่ควรกับคุณแพรรี่
รักพี่ลีโอนะคะ
อืมอืมก็จะมีคนมอง คิดว่าทนแรงกดดันได้ไหมแบบว่าเรา เวลามีคนพูดถึงอะไรแบบเนี้ยที่แบบในทางที่ไม่ค่อยดีบางทีมีทัวร์ลงอะไรอย่างเงี้ยเตรียมรับมือกับตรงนี้ยังไง
เออ
คิดว่าไหวไหม
ไหวพี่ผมก็ไม่สนใจไงพี่ถ้ามีมาแบบเนี้ย
อ่าฮะอ่าฮะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็ดีนะ
แล้วเราคิดว่าเราอาจจะสามารถ ดำรงชีวิตใช้ชีวิตแบบปกติอะที่มันเหมาะสมกับ คุณแพรรี่ได้ไหม ในความเหมาะสมมาแบบโอเคที่ผ่านมามันการใช้ชีวิตอะเนาะมันก็ด้วยวัยของเราอะมันก็อาจจะแบบบางทีก็ไม่ดูไม่เหมาะสมกับคุณแพรรี่
อืม
แล้วเราจะมีการปรับเปลี่ยนหรือปรับปรุงการใช้ชีวิตยังไงบ้างไหม
อืม
เพื่อให้มันดูไปด้วยกันได้
ก็บอกสิที่พี่ขออะอะไรบ้างที่พี่แบบเออที่พี่แนะนำไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ่า
เบื้องต้นอะไรอย่างเงี้ยเวลาไลฟ์เวลาอะไรอย่างเงี้ยพี่บอกอะไรบีโอบ้างอะที่พี่แบบแนะนำดีโอดีๆอะ
อืม ทางดาว ที่เรางง
ลีโอเธออย่าช็อตสิเธออย่าช็อตไมค์สิ
เพราะว่า
อะไรพี่โอ้โหก็ดู
นี่ก็ค้างแล้วนะ
ไม่เลียวต้อง
พี่ถามผมนี่
ไม่ลีโอต้องฝึกไว้จริงๆเพราะว่า
เออมันมีคนถามอยู่แล้ว
มันจะต้องมีไม่ใช่ไม่ใช่เผื่อมันต้องมีวันหนึ่งที่แบบสื่อเขาจะต้องถามอยู่แล้วแหละยิ่งกว่านี้อีกอันนี้คือเบา
เอ้ยแต่เดี๋ยวนะตอนนี้มินถามมามินไม่ได้กดดันเพื่อจะคำตอบกับน้องนะแต่บางที อยากดูทัศนคติมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเผื่อบางทีน้องได้รับคำถามพวกนี้ไปใช่ไหมน้องวันหนึ่งน้องอาจจะมีเวลามานั่งคิดกับคำถามที่มินถามหรือหลายๆคนถามอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้ปรับปรุงทั้งตัวน้องเองหรือแม้แต่ตัวคุณเพชรที่จะปรับยังไงเข้ากับน้องมันก็จะได้ไปกันได้ค่ะ มีคนถามว่าน้องติดเพื่อนไหม
ผมเหรอ ติดครับ
แล้วบางทีพี่ถามเองว่าบางทีบางสถานการณ์เราจะต้องเราเป็นแฟนกันนะเนาะสมมติอนาคตเราเป็นแฟนกันอย่างเงี้ยมันจะต้องไป2 ต่อ 2บ้างอะไรเงี้ยเพื่อทำความรู้จักกันมากขึ้น คุณต้องหอบเพื่อนไปด้วยไหม
ไม่อะ
ๆอืม
หรออ่าฮะ
อืมอืมอืม
อืม
คนข้างบนเขาอยากถามอะไรหรือเปล่าอ่ะให้ถามได้นะให้ถามได้นะ
ข้างบนนั่นไหนหนูอยู่ข้างล่าง
เอาเอาเอาหน้าจอ
เอาเหรอเอาแล้วแต่จอใครจอมัน
เอาเอาโอเค
อืม
คุณนะคะคุณอยากถามไหมคะคุณแพรรี่
เอ้ยน้อง แพเออไม่ใช่แพรรี่ลีโอกดดันไหมที่พี่ถามแบบเนี้ยบ่อยๆน้องเขาไม่ได้เจอครั้งแรกนะคะที่มีถามแบบเนี้ยเขาเจอมาหลายครั้งแล้ว
พี่ลีโอเขาของนี้ไม่พี่ไม่กดดันพี่ก็ถามก็ดีพี่ผมจะได้บอกไงเผื่อพี่คาใจไง
อืมอืมอืม
เออ ไม่บางคนเขาบอกว่าแบบกดดันลีโอหรือเปล่า
เอออันเนี้ยแบบเออเขาคิดว่าพี่กดดันลีโอแบบเหมือนน้องยังเด็กอะไรเงี้ยเจอคำถามรุนแรงอะไรอย่างงี้รุนแรงปะ
ไม่พี่
ลีโอบอกว่าผมเคยเจอ
เปล่านะแต่พี่ได้ยินหลังไหมว่าไม่ค่อยอยากเจอพี่เขาเลยพี่ผมตอบไม่ถูกมีคนมาบอกพี่อยู่เหมือนกัน
ผม
โอ้โหพี่ก็พี่ถามผมไม่พักเลย
ก็พี่อยากรู้พี่ก็ไม่ถ่วงคนของพี่ก็ไม่ผิดปะ
พี่จะให้จ้างทนายนะผมจ้างพี่คนแรกเลยอะ
ว้าวแสดงว่าผ่าน
ดีพูดดีพูดดีพูดดี
พูดดีพูดดีเออพูดดีพูดดี
เออ ไม่ไงพี่อับ พี่ตรงๆก็เหมือนเป็นญาติผู้ใหญ่ฝั่งคุณแพรรี่พี่ก็ <laughs> ก็เป็นห่วงเออพี่ก็มีความเป็นห่วงว่าเอ้ยแม่ง
ญาติผู้ใหญ่
ลันเกิด
แบบพี่เราอ่ะจะไปคบกับ
ไปอะไรยังไงก็ดู
ใครยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เออเป็นญาติผู้ใหญ่ไปแล้วหนึ่ง
เออเป็นญาติผู้ใหญ่ไปแล้ว ขอโทษนะคะน้องสูบบุหรี่ดื่มเหล้าไหมคะมีคนถาม
สูบ โอเค
ถามเหรอพี่
ใช่เขาช่องพี่มีคนถาม
มีมีมี มีคำถาม
โอ้ได้ให้ผมตอบตรงๆเหรอพี่
อ่ะพี่ตอบให้ก็ได้พี่ว่ามันก็มีบ้างมันเป็นปกติตามวัย
ใช่พี่ก็มีบ้างแต่ไม่ได้บ่อยไม่ได้ติดหนักอะไรขนาดนั้นครับ
อืม
อืมอืม มีอะไรไหม อ่ะคุณแพรรี่ถามบ้างสิเนาะเผื่อมีอะไรอยากถาม
ไม่ใช่ก็ถ้าหนูถามมันก็จะกลายเป็นดูอันนี้ไงแต่ว่าเอาพูดตรงๆกับน้องอ่ะก็อย่างที่น้องพูดนั่นแหละมันก็อยู่ในช่วงที่หนูว่ารู้สึกโอเคที่หนูแบบได้คุยกับน้องอะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็คุยกันทุกวันถามคุณลีโอทีโอเราคุยกันทุกวันไหม
ครับ
ก็คุยกันทุกวันมีอะไรน้องเขาก็จะส่งมานู่นนี่นั่นแล้วก็จริงไหมที่พี่ไม่ได้คุยกับเธอแค่กับเธอแต่ว่าพี่คุยกับพ่อตลอดจริงไหม
ครับก็พ่อผมก็ถ่ายรูปผมให้พี่ดูตลอดนี่
เออเขาจริงเขาคุยตลอดคุยกับพ่อด้วยความที่น้องก็ยังเด็กอยู่ดิฉันไม่อยากจะแบบไม่อยากแบบคือไม่อยากอะไรที่มันดูไม่ดีไม่เหมาะสมใช่ไหมดิฉันก็ต้องระมัดระวังแล้วก็ให้พ่อเขารับรู้ทุกอย่าง
อืม
ให้พ่อเขารับรู้ทุกอย่างนู่นนี่นั่น
แต่ลีโอรู้ใช่ไหมว่าการคบกันอ่ะคนเราคบกันสองคนอ่ะในอนาคต ทุกเรื่องจะผ่านพ่อไม่ได้บางเรื่องเราก็ต้องตัดสินใจด้วยตัวเองจะมีคนกลางมาคอยเชื่อมโยงว่า คอยชี้แนะไม่ได้อ่ะมันไม่ใช่เรื่องของคนอื่นที่จะต้องมาวุ่นเรื่องของเราเข้าใจใช่ไหม
ครับ
เออมีอะไรก็คุยกับพี่เขาตรงๆไม่ต้องผ่านคนอื่นไม่ต้องให้คนอื่นมาคอยสั่งว่าอย่างนั้นสิอย่างงู้นสิอย่างนี้สินะคะ
พิธีกรดูจะดูคุณ
ขอโทษค่ะดื่มน้ำบ่อย ไม่ ดื่มน้ำเยอะๆเพื่อสุขภาพค่ะไม่เป็นไร
อ่าฮะ ดิโอ
เข้าใจไหมครับดีโอ
ดิโอดูเขินเนาะ ดิโอเขินหรือง่วงอะ
เออ
ฟังที่พี่ทนายเขาพูดหรือเปล่าหรือว่าฟัง
ทะลุอยู่ทะลุอยู่ตอนนี้ทะลุ
จากที่มีคนคอมเมนต์ตอนนี้แบ่งสมองยังไงคะแบ่งสมองอ่านคอมเมนต์หรือว่าแบ่งสมองฟังจากพี่ทนายมีน
ผมก็ชาแนล
เนี่ยมาคุยกับใครอีกล่ะ
ผมก็เขาส่งกุหลาบมาให้ผมอ่ะพี่ผมก็ต้อง
ไม่ต้องไปขอบคุณเขาให้เขาส่งไปก่อนคุยเรื่องคุยที่มันเป็นเรื่องราวก่อน
เข้าใจไหมเนี่ยเมื่อกี้พี่พูดว่าอะไรเมื่อกี้พี่พูดว่าอะไร
ฟังพี่
พูดว่าอะไรพี่พูดว่าอะไร
ไม่เอาพูดว่าอะไร เข้าใจว่ายังไง
เข้าใจว่ายังไง
พี่ก็บอกว่าอะไรอนาคต สองคน อะไร <laughs> ไม่ต้องให้คนกลางมาบอกอะไรของพี่อ่ะ
เออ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 ยังรู้เรื่องอยู่
แต่พี่ไม่ได้ว่าพ่อเรานะแต่หมายถึงว่าก็ถูกไหมล่ะทุกคนเวลาเราคบกันมันก็เริ่มจากคนสองคนที่ต้องเข้าใจและปรับจูนกันเองก่อนนะให้มันเข้าใจ
อืมแต่ก็อยู่ในสายตาผู้ใหญ่อะไรทำนองนี้เออ
เออ เออแต่ก็อยู่ในสายตาผู้ใหญ่ ไม่ผิดเพราะว่าอ่ะเราก็มีครอบครัวฝั่งน้องเขาก็มีครอบครัวมันก็จำเป็นที่วันหนึ่งอ่ะเมื่อเราเข้าใจกันแล้วครอบครัวเราก็ต้องมาเข้าใจกันด้วยแต่นั่นมันเป็น เรื่องที่นอกเหนือจากที่คนสองคนเข้าใจกันแล้วเราค่อยมาปรับจูนกันเรื่องครอบครัว
เข้าใจไหมครับเดี๋ยว
ครับ
เออพี่ฝนบอกว่าพ่อจริงจริงๆเข้าใจแต่พ่อทิพย์แม่ทิพย์ไม่เอานะอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า เพราะว่ามันจะมีพ่อทิพย์แม่ทิพย์ด้วยนะลีโอ
เออ
เฮ้ย เฮ้ยผมจะแพ้แล้วทุกคนส่งของขวัญที่ผมได้
ไป
โอ้ยตายห่าแล้ว
นะ
นางก็จะประมาณอย่างนี้นะคะทุกคน
เออเอาแบบว่าพอเจอกันตัวจริงก็แบบพูดกันในไลฟ์ได้นะไม่ต้องนั่งเงียบนะ
ไม่เดี๋ยวถามก่อนอ่ะถามให้ใช่ป่ะ จริงจังไหมจริงจังไหมหรือว่า ขำ
โอ้โหพี่ถ้าผมขำๆผมพี่บอกพี่เอาผมเข้าไลฟ์ผมคงไม่ไลฟ์แล้วก็หนีนอนแล้ว นี่ผมอุตส่าห์เปิดไลฟ์รอพี่เชิญมาแล้วเนี่ย
ๆเออแล้วไม่กลัวเหรอว่ามันมีคนดูเยอะนะไม่กลัวเหรอคะมันมีคนดูเยอะ
ตอนนี้คนดูประมาณล้านกว่าคน
เอาจะกลัวทำไมอ่ะพี่
ไม่กลัวเหรอที่คนไม่กลัวเหรอคะว่าการที่มาขึ้นไลฟ์แบบนี้มันจะยิ่งทำให้คนเข้าใจชัดเจนว่าเธอเป็นแฟนพี่
ก็ผมบอก ไม่กลัว น่ารักมากน้องเขย
อ้าวแล้วอย่างนี้เดี๋ยวถ้าแบบมีแชทที่คุยกับผู้หญิงค้างไว้อะไรค้างไว้อย่างเงี้ยแล้วเขามาแบบ อ้าวลีโอเธอหลอกฉันเหรออย่างเงี้ยผู้หญิงมาแบบแสดงตัวทำไง
เออ
โอ้ไม่มีหรอกพี่ให้ผมคุยกับใคร
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะลีโอพี่ถามหน่อยสิผู้หญิงคนนั้นที่พี่ถามตอนนั้นน่ะ
เอาละเอาละ
พี่เห็นลีโอกดเลิกติดตามเขาไปแล้วใช่ปะ
ใช่พี่
แล้วทำไมตอนนี้ยังติดตามมันอยู่อ่ะผู้หญิงก็ติดตามผู้ชายก็ติดตามมันอยู่คืออะไรอ่ะ
เห็นเลิกติดตามอ๋อคนที่พี่ถามตอนนั้นเหรอพี่
ใช่
ตอนนี้ก็เป็นเพื่อนกันแล้วพี่
อ
แต่ก็ไม่ได้คุยอะไรกันเดียวเป็นคนดีโอเป็นคนรักเดียวใจเดียวค่ะอุ้ยใครเนี่ยตอบถูก
ืม
เข้าข้างกันหรือเปล่าคะเข้าข้างกัน
หน้ามา
ขอดูสิไหนขอ
หรือเปล่า
ไหนมีอ่านทิปหรือเปล่าหรือยังไง
ดูสิ
โหอ่านพิษอะไรเอ้ยอ่านทิปอะไรพี่ให้คนดูพี่เข้ามาดูดิ
เดี๋ยวพี่ตาม
ขอบคุณดอกกุหลาบครับ
พี่โอพี่มีทีมงานจะประมาณแสนล้านคนนะบริษัทพี่อ่ะแข่งกับ
โอ้ส่งมาดูเลยพี่
เออเดี๋ยวพี่ต้องไปดูละ
พี่พิมพ์ไปเมื่อกี้โอ้โห
เขาคือใครอ่ะ
เนี่ยพี่พีเมื่อกี้เขาบอกหยอกเล่นค่ะ
เออนะ
ขอบคุณดอกกุหลาบครับขอบคุณครับ
เออไม่ชงค่ะไม่มีชงแน่นอน
ไม่ใช่
อันนี้ก็หยอกค่ะจริงๆโอรักเดียวเนี่ยพี่ดูไว้นะผมนี่เป็นคนรักเดียวใจเดียวนะ
อ๋อ
รักเดียวนี้รักใครคะรักเดียวนี้รักใคร
จริงนะ
รักพี่แพรรี่ครับ
เออต้องระบุชื่อ
อี ดอกกุหลาบ5 คนครับดอกกุหลาบ5 คน
เออ
เห็นไหม
เออเอาเออ
เออ
เอา PK ก่อนพี่อ่ะเอา PK ก่อน
เอา PK ก่อน
ขอบคุณครับอีก3 คนครับอีก 3 คน
ตกลงเดี๋ยวตกลงที่ขึ้นเนี่ยคือจะขึ้นมาเพื่อจะเคลียร์ประเด็นหรือขึ้นมาเพื่อจะเอาของขวัญ
เดี๋ยวเดี๋ยว
PK
คนดังนั่งเคลียร์ นี่รายการอะไรเดี๋ยวเราเอาชื่อรายการก่อน
ขอบคุณครับอุ้ยขอบคุณดอกกุหลาบ50 ดอกครับ ก็ทั้งสองไงพี่ก็ PK ด้วยแล้วก็ตอบคำถามด้วย
เออ
อืม
นะ
อืม
เอ้ยอีกคนนึงครับอีกคนนึงครับทุกคน
น่ารักดีซื่อๆดี
แต่ดูเหมือนน้องจะโฟกัสกับเรื่องนั้นมากกว่าเนี่ย
เออไม่ต้องส่งให้น้องหรอกค่ะส่งให้มินก็ได้นะคะอยู่เป็น
เออเนี่ยจริงๆคุณแพรรี่ก็
อ่ะตอบคอมเมนต์บ้างดิว่ามีคอมเมนต์มาถามไม่ใช่เหรอ
เออมีคอมเมนต์อ่ะลีโอ
เดี๋ยวนะ
ไหน
ให้
หาช่องคนแพรรี่ก่อน
พี่
ลีโอให้ลีโอตอบบ้างช่องลีโออ่ะ
จะได้เอาของขวัญไปเปย์พี่ต่อไงครับใช่ไหมใช่ครับพี่
เออมาไปช่องพี่นะ
อืม อืมอืม
เอ้ยคูณสองนะทุกคนส่งให้ผมได้นะ
เออเห็นไหมล่ะ
ขอบึ้มบึ้มเลยนะ
<laughs> ผมเพิ่มไปอีก ตอนนี้ช็อต feel
อ่ะแล้วตอนมาถามในมุมหนึ่งอ่ะถาม เดี๋ยวจะซักอ่ะตอนนี้ถ้าสมมติตอนนี้เนาะอ่ะพี่ก็คือพี่ก็เปิดในระดับหนึ่งแล้วใช่ไหมพี่ก็เอารูปเธอลง story ลงอะไรแล้วใช่ไหมเธอก็รู้ใช่ไหม อ่ะแล้วคนก็จะรู้จักเธอมากขึ้นแน่นอนคนจะรู้จัก ชื่อผู้ชายที่ชื่อลีโอและ
จับจ้องมากขึ้น
ทีนี้พี่ถามในฐานะของคนที่เป็นพี่ที่เป็นคนคุยของเธอแล้วกันว่าพี่จะมั่นใจได้ยังไงว่า วันหนึ่งเธอมีคนรู้จักมากขึ้นแล้วมีคนเข้าไปแอลเธอมีคนแบบ มีคนรู้สึกว่าเอ้ยคนนี้แฟนแพรรี่หรอว่ามันชอบแพรรี่ได้มันก็ต้องชอบกูได้นู่นนี่นั่นแล้วเธอจะแบบไม่นอกใจพี่หรือเธอจะไม่ลังเลที่จะไปคุยกับคนอื่นที่อาจจะสวยกว่าพี่เยอะมากหรือแบบเป็นผู้หญิงแท้ๆแบบที่เธอเคยคุย
อืมอืม
พี่จะมั่นใจได้ไง
ก็ ไม่แน่ใจอะพี่แต่
ต้องตอบว่า
ผมก็ได้แค่บอกแหละพี่เพราะการกระทำมันก็ต้องบอกอยู่แล้ว
ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ครับ
ถ้ารักจริงอ่ะถ้ารักจริงเขาไม่ทำแบบนั้นกันหรอกผมก็โตพอที่จะคิดได้แล้วนะพี่ผมก็ไม่ใช่เด็กน้อยนะ
เออเออตอบดี
อ่ะแล้วถ้าวันหนึ่งถ้ามันมีแชทปึ้งหลุดขึ้นมาอย่างเงี้ยเอาลีโอแฟนแพรรี่คุยกับคนนู้นคนนี้เธอจะรับผิดชอบยังไง
พี่นะ
หน้าบ้านลีโอมันไม่ได้ไกลพี่นะ
เออ อุ๊ยตายแล้วแรงมาก อ่ะทำไงสมมติว่า เป็นแบบนั้น
มีอะไรนะพี่มีแชททักมาเหรออ๋อแชทหลุดไปที่แบบผมแบบคุยอะไรแบบนั้นน่ะเหรอพี่
อ่าอ่าอ่า
ผมถ้ามีแบบนั้นจริงๆผมก็ต้องยอมรับความจริงดิพี่
อ่าฮะ
ก็ต้องยอม
แต่นี่ไม่มีไง
อ่าแต่ไม่มีเขาก็ยืนยันว่าไม่ม
เออ โอีเคก็ตก็ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ใช่ไหมล่ะ
ใช่พี่มันก็ต้องให้มันเกิดก่อนถึงจะค่อยพูดได้อันนี้มันยังไม่เกิด
เออมันเป็นเรื่องของอนาคตเนาะ
อืม แต่คิดว่าจะไม่เกิดใช่ไหม
แต่ตอนนี้ไม่มีใช่พี่ไม่เกิดหรอกพี่โอ้โหถ้าเกิดผมก็ต้องยอมรับความจริงแค่นั้นไม่ต้องคิดเยอะพี่
อ่ะแล้วคน
อืม
ยอมรับยังไงแล้วจะยอมรับยังไงอ่ะถ้าสมมติ
นั้นเนี่ย
อืม
ว่าทำกับพี่แบบนั้นแล้วตัวเธอจะยอมรับไหวเหรอเธอรับผิดชอบไหวเหรอ
อืมอืม
ก็ผมก็ตอบไปตามความจริงไงพี่เออว่านี่ผมเป็นคนแอบคุยอะไรเองนะอะไรแบบเนี้ยผมจะโกหกพี่ทำไม
อืม
อ่ะแล้วพี่ล่ะถ้าสมมติว่าทำแบบนั้นแล้วพี่อ่ะ
อืม
แล้วพี่อะเหรอพี่
พี่ก็ต้องทำใจนะคะ
คุย
แค่นั้นเงี้ยเหรอ
ผมก็บอกพี่ไงผมก็บอกพี่ไงเออว่าผมทำแบบนี้อะไรแล้วแบบพี่จะเอายังไงต่ออะไรแบบเนี้ยก็คุยกันแบบตามตรงอ่ะพี่
ก็ต่อ อ๋อ
อ้าวถ้าแบบนี้ถ้ามุมพี่ไม่รู้สึกว่าเห็นแก่ตัวไปหรือเปล่าถ้าเป็นแบบนั้นคือพี่ก็ต้องยอมรับแค่เฉยๆอย่างเงี้ยเหรอถ้าสมมติว่าแฟนพี่ไปแอบคุยกับคนอื่นแบบเนี้ย พี่ทำได้แค่ว่ายอมรับเหรอแค่ยอมรับว่าเออแฟนพี่นอกใจอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่พี่ถ้าเป็นผมผมก็ทำได้แค่ขอโทษเออแล้วก็จะบอกว่าพี่จะเอาไงต่ออะไรแบบเนี้ยแบบไม่ใช่แบบพอทำไปแล้วแล้วแบบขอโอกาสพี่อะไรแบบเนี้ยผมก็ต้องบอกแล้วแต่พี่ว่าพี่จะเอายังไงต่ออะไรแบบเนี้ยเพราะผมเป็นคนผิดเองแบบเนี้ยพี่
เอาอย่างนี้ดีกว่าคำถามนี้เออคำถามนี้ตรงกว่าถ้ามีคนมาขอคุยจะคุยไหมถ้าสมมติว่ายังคบกับพี่อยู่อย่างเงี้ยแล้วมีคนแบบ คุยขอคุยอะไรเงี้ย
เอาถ้าคบกับพี่อยู่แล้วผมจะคุยกับคนอื่นทำไมพี่
อ
ไหมมันื
ให้
ม
ก็ต้อง
มันเกิดก่อนพี่โอ้ยใครเขาถามเนี่ยผมอยากเห็นจริงๆเลยมันเกิดก่อน
มีเอาเข้ามาดูตี
แต่พี่ว่าถ้าถึงจุดนั้นจริงๆมันก็คงดูสถานการณ์แหละว่า
อืม
ระหว่างเรากับเขามันระหองแหงแค่ไหนแล้วมีมือที่สามเข้ามาคุยมันก็อยู่ที่เราแล้วแหละว่าเราจะเลือกแบบไหนใช่ไหม
อะไรนะพี่ผมเมื่อกี้ผมอ่านเม้นต์
จัดฟิล
ก็นั่นแหละเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์
ก็นั่นแหละนั่นแหละตามนั้นแหละ
ก็แค่นั้นแหละ
เออ
สรุปแล้วเวลาก็คือเครื่องพิสูจน์
ใครว่าโลมที่แปลว่าเจ็บคือใครว่าโฟมที่แปลว่าเจ็บ
ใช่พี่การกระทำกับคำพูดมันไม่เหมือนกันหรอกนะ
เออก็คอยดู
เอ้ยไม่ใช่ดิ
ก็จะคอยดู
การกระทำสำคัญกว่าคำพูด
ก็จะคอยดู
เออ
อะไรนะอะไรอะไรสำคัญกว่าคำพูดนะ
การกระทำสำคัญกว่าคำพูดพี่
เออก็จะ
อื
เออ
คอยดู
ม
พี่ก็รอดูเลยแล้วกัน
เออรอดู
เออพูดผมแบบ
แล้วมี
เลย
เนี้ย
คนดูเยอะด้วยนะเดี๋ยว
รอดูอะไรคะรอดูอะไร
แต่พี่อ่ะยังไม่ได้คำตอบเลยนะว่าวันนั้นน่ะรูปที่พี่เห็นน่ะ
เออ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 
สะเก็ดที่คอมันยังไม่หลุด
โอ้ยแต่เราไปนู่น
โอ้พี่
เข้าใจพี่ใช่ไหม
พี่เอาเรื่องเก่ามาพูดใหม่พี่ตอนนี้คือปัจจุบันนะไม่ได้นะพี่
เอาแต่พี่สงสัยไงแล้วพี่อยากได้ความจริงพี่อยากได้ความจริงพี่รู้ว่ามันเป็นเรื่องเก่าแต่มันคือความจริงที่พี่อยากรู้เข้าใจปะรู้อะมันเป็นเรื่องเก่า
เออ
พี่รู้ว่ามันคือเรื่องเก่า แต่พี่แค่สงสัยเราพูดว่าเราอะเลิกคุยมานานแล้วใช่ปะแต่เมื่อพี่มาเทียบไทม์ไลน์สะเก็ดแผลที่คอที่รูปใช่ไหมอันนั้นนะรูปมันไม่หลุด น้องบอกว่าวันที่คุยมาคุยกับเพรรี่อะ
ดอกกุหลาบ
มันยังหลุดไม่ดีเลยอะพี่ก็สงสัยไงสะเก็ดแผลที่คอมันยังไม่หลุดดีแล้วในรูปที่ผู้หญิงถ่ายอ่ะก็คือยังมีสะเก็ดแผลอยู่แต่น้องบอกกับน้องกับบอกว่าเลิกคุยมานานแล้วมันย้อนแย้งไงเข้าใจปะ
อืม
เออ
ตายแล้วกูตายแล้วดิโอ
แต่พี่มีรูปหมดนะถ้าสมมติจะพูดอะไรพี่มีรูปหมดพี่ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอไว้เลยยังอยู่ในโทรศัพท์พี่อยู่เลย
ตายแล้ว กูตายแล้ ว
ต่อยาก
เร็ว
ก็พี่ขอแค่ความจริงก็พี่อยากรู้ว่าวันนั้นน่ะคุณพูดจริงหรือเปล่าลีโอแค่นั้นเองสรุปว่าเลิกคุยมาเจอมันเลิกคุยมานานแล้วจริงๆหรือเปล่าก็ถ้าเพิ่งเลิกคุยก็บอกว่าเพิ่งเลิกคุยก็แค่นั้น
จริงหรือไม่จริงหรือไม่ จริงหรือไม่
เออ
ก็ให้ผมตอบเหรอผมตอบในนี้ผมตอบในนี้ได้เหรอ
เออเอาเรื่องจริงอ่ะเรื่องจริงมาคุยกัน
ผมตอบในนี้ได้เหรอ
ก็ได้เลิกคุยมานานแล้วหรือยังพี่แค่นั้นนะก็ตอบได้ก็มันคืออดีตแล้ว
เราตอบได้ปะ
ถ้าตอนนั้นอ่ะพี่บอกเลิกที่ผมบอกเลิกคุยไปนานแล้วใช่ไหมเลิกคุยไปนานแล้วพี่แล้วที่พี่ถามสะเก็ดที่คอที่ถ่ายลงด้วยกันอ่ะนะ
เออ เออ
ก็ตอนนั้นอ่ะ โอ้ยผมจะบอกพี่ยังไงเขาจะมองผมไม่ดีไหมเนี่ย
ก็ไม่เป็นไรก็มันคืออดีตมันคืออดีต
เฮ้ยแต่ไม่แต่เอ้ยแต่อย่าพูดดีกว่ามัน
เออ
ก็ตอนนั้นอ่ะพี่ก็เหมือนเลิกคุยแล้วเลิกคบแล้วแบบไม่ได้ยุ่งอะไรกันแล้วแล้ววันนั้นก็
คิดถึง
เขามาเอาของพอดีของเขากลับคืนไปแล้ว
พูดได้มันคืออดีตมันคืออดีตแต่อยู่
ก็มันดึกแล้วอ่ะพี่ผมเลยแบบให้นอนนั่นเออนอนอยู่นี่แล้วก็ อะไรพ่อ